ดีแล้วเขามอง
เริ่มแล้วค่ะ
อิจฉาคนก็บ่เป็น
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้ผม เหยี่ยวดำมวยสยามช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามอยู่ที่เกาะลอย
เออตัวนี้รอ
หนองบัวแดงอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
นี่เป็นรายการใหญ่ นะซึ่งทีมงานมวยดีวิถีไทยสัญจรที่อำเภอปทุมรัฐ
ครับ ครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับต้องบอกว่าเป็นบุคลากรวงการมวยที่ยืนหยัดอยู่กับวงการมวยนี่
ไม่ต่ำกว่า 40 ปี
นานมากนานมากไม่ต่ำกว่า40 ปี
ครับ
เอาเดี๋ยวให้เจ้าตัวแนะนำเลยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ ผมอยู่มุมหนึ่งจุดศูนย์กลางของอำเภอปทุมรัฐ จัดในวันนี้จัดยิ่งใหญ่พี่น้องครับเราพบน้องชายเหยี่ยวดำครับไปที่ศรีสะเกษเขาก็ต้อนรับดีนะฮะเป็นคนเสียงดังฟังชัดชัดเจนดีด้วยมารยาทยิ้มแย้มแจ่มใสมองกล้องนิดนึงจะได้โชว์ความหล่อ ผม มาในนามของสุนทรวิราวันเจ้าของซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะฮะและโอโคราชเป็นคนประกบ
อ๋อ ครับ
วันนี้คาดว่าหวังว่าวันนี้ถ้าท่านมาตรงนี้ ทำยังไงวิถีทางวิธีใดก็ได้ก็แล้วแต่ว่าจะหาเงินกลับบ้านด้วยวิธีไหน เพราะว่าเงินคือปัจจัยหลักในการหาเงินในวันนี้
ครับ
เงินไม่ใช่ปัจจัยสี่พี่น้องครับทุกคนก็อยากได้เพราะอำนาจของเงินนี่สำคัญมาก ตกใส่เหล็กเหล็กก็บินพี่น้องครับตกใส่หินหินยังลอย ขนาดตกใส่หอยหอยยังอ้าผมไม่ได้พูดหยาบนะครับผมกำลังหมายถึงหอยแครงกับหอยแมงภู่อย่าไปคิดมากนะฮะตกใส่หญ้าหญ้าตายตกใส่ทรายทรายทรุดตกใส่มนุษย์มนุษย์เนรมิตนรกเป็นสวรรค์ขนาดหัวล้านมีเงาเท่าไหร่จะมีเด็กม.4 เดินตามมันจะมาเบื่อข้าเถอะผมไม่มั่นใจนะ เห็นไหมจะไหลไปเรื่อย
อ่ะ อาจารย์ครับเดี๋ยว ก่อนอื่นแนะนำก่อนว่า อาจารย์เป็นใครมาจากไหนผมได้ยินเขา
ที่จริงแล้ว
เข้าเดี๋ยวเอางี้เขาเข้านี่ผมรู้จักอาจารย์ ในส่วนของวงการมวยถือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีพรสวรรค์ใน ด้านวาจาแล้วก็คำพูด
ครับผม ครับ ที่จริงแล้วผมเกิดที่ชิคาโกนะพี่น้องก็แต่ว่ามาโตอยู่ร้อยเอ็ดนะฮะ เสร็จจากนั้นผมไปเป็นนักบินนะ บางคนสงสัยไอ้หมอนี่ไม่อุตภเปาก็ดอนเมืองไม่งั้นก็สุวรรณภูมิ ประธานโทษเดี๋ยวจะบินได้หรือไม่ได้แล้วแต่ภูมิอากาศพี่น้องครับฝนตกแดดออกหมอกลงจัดเป็นผู้ภาษาในการบินผมกำลังหมายถึงว่าเคยบวชเณรบิณฑบาตครับ
อาจารย์เดี๋ยวถามจริงอาจารย์บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่ไหน
เกิดบุรีรัมย์ฮะ
เกิดบุรีรัมย์
แม่บุรีรัมย์พ่อสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ
เป็นหลานชายน้อยเคนครับยุคหนังช่องเจ็ดสีเคนยาวนะคือพ่อใหญ่ผมครับ
อันนี้คืออาจารย์สวัสดี
พุทธสนาม
บุญสนามเจ้า
บุตร
บุตรสนามเจ้าของ
ครับ สปอร์ต
สปอร์ตมวยคลิปเสียงไตเติ้ลนิดนึง
นี่คือความยิ่งใหญ่ของศึกมหาชนวันทรงชัยเล็กๆทรงชัยไม่ใหญ่ทรงชัยธรรมในลักษณะอย่างนี้นะ
นี่ ผมเชื่อว่าหลายท่านคงจะ
ใครรู้จักฮะวงการมวยใครไม่รู้จักผม
รู้
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
จักไอ้ step
สเต็ปการเอ่ยคำเนี่ยนะ
เนี้ย นี่การเอ่ยคำจะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมี
ซาว
background Star Wars
ใช่ซาว
Star Wars Star Wars
ครับผม
เดี๋ยวเริ่มแรกเลยอาจารย์นี่เข้าสู่วงการมวยปีพ.ศ.
ก็ ประมาณผมทำลูกกอกเพชรก่อนนะฮะลูกกอกเพชรผมคือมวยผมนะ
เคยทำค่ายมวย
ใช่ครับลูกกอกเพชร
ค่ายอะไรครับอาจารย์
จอสวัสดีนี่แหละฮะ
เอ
มีลูกกอกเพชรมีสักแก้ว
อ สระแก้ว
ปอประมุก
ปอประมุข
ลูกกอกเพชรปอประมุกเดี๋ยวผมทำถ้าเข้าวงการมวยมาเนี่ยนะแล้วผมก็ หลังจากนั้นก็ไปอยู่ประเทศนอกไปอยู่ญี่ปุ่น
โอ้อยู่ญี่ปุ่นกี่ปีอาจารย์
บ้างนะ 2 ปีนะฮะ
ครับ
ก็ยังศึกษาภาษาญี่ปุ่นบ้างเจอแขมรเจอแขมรเจอเลียวเจอเลียวเจอญี่ปุ่นพูดญี่ปุ่นครับ
อืม
ผมพูดไม่ได้ภาษาเดียวพี่น้องครับภาษาไหหลำนะฮะเนื่องจากว่าแม่ผมเป็นไหหลำพอเป็นหำไหลต้องส่งโรงพยาบาลก่อนนะ เห็นไหมอันนอกๆนี่มันไล่ไม่ทันนะไล่ไม่ทันนะ
เดี๋ยว ทีนี้ผมถามว่าตอนที่มาอยู่กับ โปรโมเตอร์มหาชนทรงชัยนี่พศ
ทรงชัย ครับ ถ้าประมาณทัก25 26 27อะไรเนี่ย
ตอนในช่วงที่สักเหล็กตอนนั้นมาอย่าง
ยังอยู่เข้ามาแล้วครับมานานแล้วผมมานะ
มาแล้วตอน ของ
สามสลักเสร็จกับแสงสดา
สำราญศักดิ์
ที่ต่อยต่างคนต่างนอกต่างนับอ่ะนะ
เออเออตอนนั้นนี่รู้สึกว่ามหาชนวันทรงชัยจะช่องห้านะดังนะ
ครับ
ช่องห้าเนาะ
เขาเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศนะ
ครับตอน
เป็นไอคิวเป็นคนที่มีมันสมอง
อืม เออ
เลอเลิศนะเป็นคนที่มีเทคนิคในการทำงานให้คนศรัทธาประสาทะ
อืม
นั่นคือโปรโมเตอร์ทรงชัยเขาเรียกว่ามือทองสมองเพชร
ครับ
แล้วผมไม่ได้คุยนะแล้วระบบโปรโมเตอร์แต่โปรโมเตอร์ในยุคนั้นยาก
อื
นะตัวเทียบไอคิวยาก
ม อืมอืม
นะเป็นคนที่ คัดน้ำขุ่นทิ้งเอาน้ำใสวัดใจพี่น้องคนมวยศรัทธาประสาทะจึงเกิดขึ้นกับศึกมหาชนวันทรงชัยศึกของท่านวันของแฟนมวยสโลแกนนี้มีอยู่ในสมองอยู่แล้วนะฮะ
อืม
นั่นคือยี่ห้อวันทรงชัยนะ
แล้วตอนนั้นนี่อาจารย์ย้ายสังกัดไม่รู้อยู่ตลอดเลย
ผมเคยอยู่กับเฮียชุนเกียรติเพชร
เอออยู่
และศึกเกียรติเพชร
เออ
แล้วก็อยู่กับนทรงชัยรัตนสุบรรณผมยังไม่ได้อยู่กับทีมงานของท่าน บิ๊กเสียคือของเสียน้อยแต่ผมยังไม่ได้เคยอยู่แต่ว่าผมก็เห็นน้องโบ๊ทตั้งแต่ตัวเล็กๆนะเขาก็ยกมือก็นับถือตลอดนะแต่ผมก็วางตัวดีนะ
อืม อืม ครับ อืมอืมอืม
เรื่องในวงการมวยผมไม่เคยเสื่อมเสียทุกเรื่อง
ครับ
ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่ทำที่ทำให้ใครเดือดร้อนนะ
อืม ครับ
ผมก็มาทำห้องบันทึกเสียงมิกเสียงอัดเองคิดเองตัดต่อเองใช้ความสามารถเฉพาะตัวเองทั้งหมด
คืออาจารย์ที่อาจารย์เริ่มมาทำคลิปเสียงนี่ในช่วงที่ อยู่กับโปรโมเตอร์ทรงชัยแล้วเนาะป่าไอเฮียทรงแล้ว
ก็อยู่แล้วเริ่มอยู่แล้วเริ่มทำแล้ว
เริ่มอยู่แล้วเนาะ ทำสปอร์ตมากี่ปีอาจารย์
spot นี่คำว่า spot นี่นะฮะ spot มันมีสองประเภทคือถ้าเป็น
ครับ ครับ
VTR เนี่ย VTR V ตัวแรกคือวิดีโอ T ตัวหลังเทป R ตัวหลัง
ครับ
record
คือ
คือการออกไปทำ VTR มีภาพ
รุ่นแรกๆเลยรุ่นแรกๆที่ยังไม่มีภาพเนาะ
รุ่นแรกยังไม่มีภาพ
มีแต่เสียง
มีแต่เสียงตอนวันนี้มีทั้งยิงภาพทั้งเสียงทั้งสองอย่างนั้นต้องเป็น
เออ ครับ เพราะว่าสมัยก่อนนี่ จัดมวยแต่ละครั้งนี่ไม่ว่าจะลุมพินีและดำเนิน
spot อย่างเดียว
เขาจะไม่มีโปสเตอร์มีสปอร์ตแล้วก็จะมีเขียนแล้วนะมีเขียนเอา
ไม่มีฮะ ผมนี่แหละครับคนเขียนป้าย
เขียนป้ายด้วยใช่ไหม
ราชดำเนินครับ
อือหืออืม
ฉะนั้นเรื่อง freehand หรือใช้ความสามารถ
ครับ
ก็อยู่ที่จับมือมือจับไมค์จับผู้กันทั้งได้เท่านั้น
ผม
ผมเรียนรู้นะ
ผมวันนั้นผมเข้าเวทีมวยลุมพินี
ที่คนเห็นแขนอยู่นะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
นี่แหละฮะนักเขียนป้ายด้วย
ตอนนั้นนี่ผมไปกับเฮียกวงเจ้าของ พ่อปูที่นอนโลตัสผมไปดูมวยคู่ลำน้ำมูลกับใครนะเดี๋ยวเดี๋ยวกับเดี๋ยวเดี๋ยว ลำน้ำมูลกับ
คณหา
ยอดไตรภูมิ
ยอดไตรภพเด็กที่นี่นี่
อ่า
ใช่ป่ะ
วันนั้นผมไป ลำน้ำมูลกับยอดไตรภูมิชกกันถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ไตรภพเข้ามาแล้ว
ผมเห็นป้าย
ป้ายมวยข้างๆไม่มี
จะ เขาจะไม่มี
inkjet
ไวนิลไม่มี
ไม่มี inkjet ครับผม
inkjet นะ จะเขียนป้ายสมัยก่อนนะ
เหตุผลที่ไม่ใช้ inkjet แทนป้ายเขียนเนื่องจากว่า ป้ายที่เราเขียนแล้วใช้สีผสมเองเป็นสีที่ผสมเองแล้วก็มันจะชัดกว่า
อืม อืม
ป้ายไวนิลหรือป้าย inkjet แต่เวลาไปเจอไฟอย่างนี้มันจะไม่ออกมันจะไม่สะท้อนเหมือนสีเขียนไอ้เป็นความรู้
อ๋อ เออ เออเออ
นะฉะนั้นป้าย inkjet จะมีได้เฉพาะหน้าเวทีราชดำเนินเท่านั้น
ครับ
18 เมตรความยาว
อืมอืมอืม
กว้างก็เมตรกว่านิดๆเขียนสุดผืนนั้นประมาณ
อืม
5,000
ครับ
หน้าเวทีนะข้างในนี้ 3,000 ผมรู้ราคาทั้งหมดนะฮะ
อื
ข้างในที่แบ่งคู่ A คู่รองคู่ค้ำสี่คู่แล้วคู่เล็กชายเล็กๆผมเขียนผ้ามาประมาณสัก
ม ครับ
7-8 ศึกอยู่นั้นนะหลายปีฮะ
แล้วอาจารย์เคยเข้าไปนั่งบรรยายมวยไหมที่ในราชดำเนินหรือลุมพินีเคยเข้าไปไหม
อาจจะมีเฉพาะเขาจ้างเป็น
เนี่ย
บางเวลาไปยังไม่ใส่เสียงนะพอเคยอยู่
ผมไปดูย้อนหลัง ที่ของโปรโมเตอร์มหาชนทรงชัยที่เขาจะมีขายซีดีเขาจะมีเสียงของป่าเปียกป่าเปียกด้วย
ก็มีฮะ มีเสียง เปียกด้วยปะด้วยผมก็สิ่งนั้นรู้สึกเจริญจะมีอยู่
เออเออเออ เออยังมีเนาะ
ยังมีอยู่ อนุวัฒน์ชกกับสิงห์ดำก็เสียงผม
เออเออเออ
นะ
โอ
แล้วก็เที่ยวละ
้
2,500 3,000 อะไรพวกนี้มันไอไปเสร็จก็ออกมาจบ แล้วก็ไปเล่นหนังด้วยหมัดเด็ดเสียงทองมือชัยชัยยาเล่นหลายเรื่องนะผมไม่เล่นอย่างเดียวคือหนังเอ็กซ์เนื่องจากว่าหำผมเล็กฮะ
อืม เคย ลูกเล็ก
ผมไม่ได้พูดหยาบนะครับผมพูดตลกเลยนะถ้าจะไปคิดมากนะ
นี่คือ
ถ้าไม่งั้นไม่ใช่สโลแกนของผมสโลแกนต้องอย่างนี้
ครับ นี่คืออาจารย์สวัสดีบุตรสนาม
ใช่ครับ
นะเป็นอีกหนึ่งบุคคลวงการมวยที่
รายการสปอร์ต ฉายาก็มีอยู่แล้วใน Google
ต้องยอมรับแหละช่วงหลังๆอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำเยอะเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้ 68ครับอีก2 ปี 70อีก2
ฮะ
ปี70ครับผมออกกำลังกายทุกวันนะ
โอ้ทำไมแข็งแรงแท้
ผมแข็งยกขึ้นเฉพาะกล้ามแขนแล้วอย่างอื่นไม่ขึ้นแล้วฮะ เห็นไหมมันจะมีนอกตลอดเพราะผมไม่ได้มีนิ่งนิ่งอย่างนี้แล้วผมจะมีลูกเล่นตลอดนะ
อาจารย์
แต่เอกลักษณ์ผมเนี่ยคนวงการมวยจะรู้จักดี
สุดยอดสุดยอดครับ
นับต้นมะขามกลับบ้านขาไปขี่รถขากลับรูดไปมะขามกลับบ้านกุญแจรถอยู่ไหนผมจำนำไปตั้งแต่คู่สามนะฮะถ้าเป็นลักษณะเป็นของผมอย่างนี้ นะ
เอาเดี๋ยววันนี้ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามผมแล้วก็อาจารย์สนามอยู่ที่
อาจารย์สวัสดี
อาจารย์สวัสดีบุตรสนามอยู่ที่เกาะลอยหนองบัวแดง
ไม่ต้องรีบนะ ครับผม
นะวันนี้มา
ครับ
วันนี้รู้สึกว่าจะเป็นบุญคุณหลานเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับ
รายการใหญ่เอาอาจารย์ฝากเชิญชวนนิดนึงครับ
ท่านผู้ชมครับ ในโลกใบนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าถามผมนะครับการหาเงินหรือการสร้างความสุขให้กับตัวเองก็แล้วแต่นะ ไปที่ไหนสุขทำตรงนั้นครับที่ไหนทุกข์อย่าไปยุ่งมันเพราะว่าสุขเป็นบุญทุกข์เป็นบาปทราบโดยพระเปรียบ นกมีขนคนมีพวกหูหนวกมีเพื่อนตาบอดมีคนจูงไปแล้วก็ไม่ตกต่ำอาชีพเดียวกันต้องให้เกียรติกันต้องส่งเสริมกันผลักดันกันบางคนอาชีพเดียวกันยังไปเห็นหน้ายังไปแข่งแย่งกันพวกมึงพวกกูแม้ไปทางเฉพาะวงการมวยนะแม้กระทั่งรัฐบาลก็เหมือนกันนะพรรคไทยพรรคมันพวกมึงนู่นฝ่ายนี้นี่ไม่ถูกกันแต่ผมไม่ใช่นิสัยอย่างนั้นนะผมเปิดกว้าง รอความเมตตารอความคิดเห็นจากเพื่อนที่ว่ารู้จักให้เกียรติกันหรือเปล่าอาชีพเดียวกันเงินจะเอาไปได้ขนาดไหนครับเงินเป็นของนอกกายนะ ปัจจัยสี่มีอะไรบ้างฮะข้าวกินดินอยู่ยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มเท่านั้นเองเงินเนี่ยหาแทบตายหาจนฝาปิดเวลาตายแล้วไปด้วยไม่ได้เขาใส่ปากให้5 บาทสับเปลือเอาไปซื้อเหล้าขายอีกอย่าไปยึดติดกับสิ่งเหล่านี้ ทำดีพูดดีนกมีขนคนมีพวกไปไหนก็จะให้คนเขารักอย่าไปแบ่งคนโน้นไม่ดีคนนี้ดีกว่าคนนี้อย่าไปผมไม่ใช่นิสัยอย่างนั้นนะผม14 พรรษานะถ้าผมไม่สึกจะได้ไปไกลอย่างอีกหลายๆคนที่ไปติดคุกจากอเมริกาแล้วมาติดอยู่ในกรุงเทพก็มีผมไม่ใช่อย่างนั้นนะ โอเคครับนะ
ครับคลิปนี้
ฝากด้วยฝากน้องเหยี่ยวดำไปด้วย
ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามอ้าวผมเหยี่ยวดำมวยสยามอาจารย์สวัสดี
บุตรสนาม
ลาแล้วครับลาแล้วครับสวัสดีครับ
ผม ครับ